สวัสดีนะครับ วันนี้ครับพามาชมพระเครื่องหลวงพ่อคูณครับ รุ่นที่ผมจะพามาให้ชมนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ครับ ปีพ.ศ. 2535 ครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงครับสำหรับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงพ่อคูณนะครับ จะจำแนกแยกบล็อกเนี่ยหลักๆเนี่ยจะมีอยู่2บล็อกนะครับ ก็คือบล็อกทองคำกับบล็อกธรรมดานะครับบล็อกทองคำเนี่ยประกอบไปด้วยลักษณะนะครับที่เขาเรียกกันติดหูก็คือว่าอมหมากหลังกากนั่นเองนะครับ ส่วนบล็อกธรรมดาก็คือจะไม่มีอมหมากนะฮะจะไม่มีอมหมากหลังกากแยกกันง่ายๆ หลักๆ ง่ายๆประมาณ2บล็อกนะครับโอเค แล้วก็องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงจะมีทองแดงรมดำกับทองแดงผิวไฟครับ ทองแดงผิวไฟแบบองค์ที่ผมมาให้ชมกัน เป็นอมหมากหลังกากบล็อกทองคำครับ โอเคครับ เรามาดูกันฮะ นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตส่องครับ นี่ครับ วิธีการดูนะครับว่าเหรียญเนี่ยเป็นบล็อกทองคำนะครับ หรือว่าบล็อกอมหมากหลังกากเนี่ยนะครับ ให้ดูด้านหน้าครับ จะมี ปากของบริเวณ ริมปากของหลวงพ่อนะครับ จะมี เม็ดกลมๆนะครับ เขาจะเรียกกันว่าอมหมากนั่นเอง นี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ อมหมากนะครับ เป็น พระที่สวยสมบูรณ์อีกหนึ่งองค์เลยนะฮะ สวยสมบูรณ์อีกหนึ่งองค์นะครับอ่ะพลิกมาดูด้านหลังดีกว่านะครับพลิกมาดูด้านหลังนะครับ ขออนุญาตส่องนะครับ นี่ครับ จะเห็นถ้าส่องบริเวณพื้นผิวเหรียญเนี่ย จะเห็นเส้นวิ่งด้วยนะครับ จะเห็นเส้นสายฝนวิ่งเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ บริเวณ พื้นผิวเหรียญนะครับ แล้วจุดที่เป็นหลังกากเนี่ยจะอยู่บริเวณนี้นะครับ จะอยู่บริเวณนี้ จะเป็นเหมือนเม็ดผดอะฮะ หลังกากนะครับ ตรงนี้ อมหมากหลังกากคือบล็อกทองคำนั่นเองนะครับ นี่ครับ เอาให้ดูพระสวยๆกัน โอเคนะฮะ เดี๋ยวมาดูขอบตัดกันดีกว่านะครับ อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า ซีนไว้นะ เดี๋ยวจะพยายามซูมให้ดูแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวจะพยายามซูมให้ดู นี่ครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองส่องดูแล้วกันนะ เดี๋ยวลองส่องดูแล้วกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จริงๆถ้ามี2เหรียญเนี่ยเราจะสามารถ เทียบดูได้เลยนะครับว่า ตัวตัดเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับทีนี้มันมีเหรียญเดียวก็อาจจะค่อนข้างที่จะอธิบายยากนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมลองส่องให้ดูครับ นี่ครับให้จำตัวตัดตรงนี้ครับด้านล่างนะฮะ ตัวตัดจะเหมือนกันนะครับ ลองดูก่อน ลองดูก่อนนะฮะ ผมจะลองซูมดู อาจจะยังไม่ชัดเจนมากนะครับก็ เดี๋ยวยังไงถ้าได้มีโอกาสเช่าสองเหรียญเนี่ยเดี๋ยวจะลองมาเปรียบเทียบให้ดูนะฮะจะได้เห็น ตัวตัดกันชัดๆนะครับแต่องค์นี้ก็สวยงามตามท้องเรื่องครับโอเคครับกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับขอให้เฮงรวยๆนะครับในวันสงกรานต์ ปีนี้ครับสวัสดีครับ